นี่ครับโทเสาะผักปังผักแคบครับ ดูได้เลย เดี๋ยวเอามาแกงมาแรงนี่ครับเดี๋ยวนี่ผักแคบ โอ้อันนี้มันใจเนอะอันนี้มันใจมันใจ <laughs> นะครับ เสาะผักปังกับผักแคบครับ แล้วต่อไปก็มะเขือส้มครับ นี่มะเขือส้มมะเขือส้มครับ เก็บมะเขือส้มก่อน เก็บมะเขือส้มครับ นี่อ่ะเก็บมะเขือส้มก่อนก่อน นี่ในปุ่น เอาละครับรอดละ มาเดี๋ยวมาเด็ดมาใส่มาล่างกันก่อนนะครับผมได้ละผักปังผักแคบมะเขือส้มลุยเครื่องปรุงครับมาดู พริกครับอันนี้พริกใส่พริกนี่ครับมันเผ็ดพริกนี่นะ สับแกนปอหอมแดงหอมขาวกระเทียมเลย ตะไคร้ตะไคร้เกลือเกลือ กะปิหนึ่งงกแล้วก็ปลาร้าครับ เอาโอเคมาตามเลยอ่าที่สำคัญครับอย่าลืมขมิ้นครับขมิ้นใส่เข้าไปขมิ้นใส่เข้าไป ปลาร้านิดหน่อย จ้ะพอแล้ว เอาละครับเสร็จแล้วครับผมนี่พริกเฮา เอา นี่ก่อน อืม เดี๋ยวเราจะ ตักครับเดี๋ยวตักเลย เอาปัดใส่หม้อตั้งไว้อืม อืม น้ำล้างโคกใส่เข้าไป เอาละล้างโคกใส่เลยครับ ร้อยกินส้มเหลือจะวางซื้อครับนี่ใส่ไว้ตู้เย็นท่านเดี๋ยวอย่ามาใส่ นี่กินส้มเหลือจะวางซื้อนี่ครับ อืมโอเคจัดไป วัดตัดตัดเรียบลั่นลั่นแล้วเว้ย กินส้มใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย นี่ แยกใส่ไปเลย อะไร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  ตามไปพักเลยครับ พักเขาอยู่นี่นี่ใส่เลย ใส่เลย นี่ ใส่เลย นี่ใส่ไปเลย เอา เห็ดขอมุดวันนี้ครับ นี่เห็ดขอมุดวันนี้ ใส่ไป ปุ๊บ เดือดแล้วมะเขือส้มครับใส่ไปเลย นี่บีบใส่เลยบีบใส่ไปเลยบีบใส่ไปเลย อ่ะสันใจก็ใส่ไปทั้งหมดนี่ครับ ปิดไปครับผม เอาแล้วครับ มะเขือต้อพอ มะเขือส้มสุกดีแล้วครับแตกดีแล้วครับนี่เรียบร้อย เอาใส่นี่ไปเลย ผงชูรสครับ ตามด้วย มะนาวสักหนึ่งครึ่งลูกแล้วแต่ความชอบนะครับผมมาบีบมะนาวเลย เดี๋ยวบีบมะนาวกำเอาครับจิ้มแล้วเมื่อกี้เราจากนิดจากน้ำปลาหน่อยใส่น้ำปลาเข้าไปครับนิดหน่อยใส่จิ้มใส่จิ้มนะครับเนอะ จากนั้น ต้นหอมผักชีครับเพื่อความหอมใส่ไปเลยใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ใส่ไปเลยครับนี่ครับอาหารคนจนครับยุคเศรษฐกิจลุงตู่เป็น นายกครับหาแดกตาม มันป้นป้นไปวันครับผม เอา อืมอร่อยเยี่ยมครับโอเค นี่เรียบร้อยแกงผักปังครับเออ เอาละครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับแกงผักปังใส่จิ้นส้มมีอย่างก็กินกินไปครับแบบเรียบง่ายแต่อร่อยแน่นอนครับเมนูนี้ หาใต้ตามพื้นบ้านตาม ตามหัวตามหาบ้านเฮาครับ แกงผักปังใส่จิ้นส้มครับเอาโอเคครับผสมกับยอดปันผักแขกหน่อยครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย